ดออกนะคะนะหลังจากที่เราเนาผ้าแก้วติดแล้วเราก็เนาไหลเนาะเราก็ไปโพ้งนะคะโพ้งริมเนาะ อ่าโพ้งริมเสร็จแล้วเราก็เนามันอ่ามันนำมาเนานะคะเนาติดคอเสื้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอนะอ่าเป็นคอนะคะ เป็นชุดเนาะเออเราก็เนาเนาเสร็จแล้วเราก็เย็บนะคะ เย็บตามรอยเลยนะคะ เวลาที่เราเย็บนะคะ ที่สำคัญคือเราจะต้องเย็บด้านสาบนะคะเนาะเพราะว่าผ้ามันจะได้ไม่เบี้ยวไม่เหลือนะคะอ่านะก็เราก็มาทำการเย็บนะตามนี้เลยเนาะเวลาจะเย็บก็วัดตรงซิปนะคะ ให้เขาเท่ากันเนาะข้างหลังนะคะ อ่าวัดให้เท่ากันนะ อ่าเพื่อนๆทักทายกันไปนะคะ อ่าน้องมดก็สวัสดีจ้าน้องออนจุ๊บจุ๊บนะ อะไรอ่ะอ่า แบกน้อยแบกน้อยบอกว่าสีเอาออนหรือเอาเอวเอาเอาเอาเนวาดา <laughs> สีเอาออนหรือเอาเนวาดา คิดถึงค่ะพี่มดนะน้องมดก็สวัสดีจ้าออนจุ๊บจุ๊บน้องมดก็ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างเนาะสบายดีนะออนน้องออนนะเจ้าคุณกับมดเยอะนะคะผม ผมก็โดนมดต่อยมา <laughs> ตะกี้ครับ มดอะไรอย่างเนาะโดนมดส้มกะมดส้มครบกะเนาะเจ้าคุณนะ เจ้าคุณก็มดส้มครบเนาะน้องออนบอกสบายดีค่ะพี่โมดทำงานไม่ค่อยมีเวลาค่ะพี่โมดนะคะทักทายกันไปเนาะเดี๋ยวพี่อ่านขออนุญาตเย็บตรงนี้แป๊บนึงนะคะเนาะ หลังจากที่เรากลัดแล้วนะคะเราก็เย็บนะคะ เย็บไปเลยนะรอบคอเลยเนาะ อ่าเราก็ เย็บตามเส้นนะคะ ที่เรากลัดไว้นะอ่าไม่ต้องดึงนะคะ เวลาเย็บเนาะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมนอนะ อ่าฝีเข็ม ฝีเข็มก็ให้พอดีพอดีนะคะขอบคุณน้องสุภานะคะ คุณน้องสุภาแล้วก็น้องออนเนาะ น้องมดด้วยนะคะนะน้องมดก็สวัสดีท่านเจ้าคุณนะคะนะ เจ้าคุณฟังกำเมืองออกเนาะนะ น่าจะออกอยู่เนาะ เห็นว่ามาแอวมาอยู่เชียงใหม่มาแอวเชียงใหม่บ่อยเนาะ อ่า วันนี้แดดเปรี้ยงป้างเลยเชียงใหม่เมื่อวานนี้ฝนตกนะตอนเย็นเนาะ อากาศวันนี้ก็ร้อนเหมือนเดิม อ่าหลังจากที่เราเย็บนะคะเย็บเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ อ่าเล็มตะเข็บนะคะเล็มตะเข็บให้เหลือนิดนึงเนาะ อ่าเย็บเย็บเสร็จแล้วนะคะ เย็บเสร็จแล้วที่เหลือนะคะตรงนี้ตะเข็บก็จะเหลือเยอะเนาะตรงนี้คือรอบคอนะคะคอหน้าคอหน้าคอหลังนะคะเนาะหลังจากนั้นเราก็อ่าเล็มตะเข็บเลยนะคะ เล็มตะเข็บให้เหลือประมาณครึ่งเซนเนาะ ให้เหลือครึ่งเซนนะคะแล้วก็เราก็จะอ่า กลัดนะคะเออเราก็จะกลัดเออเราก็จะอาคลิปนะคะคลิปเนาะคลิปให้รอบเลยนะคะนะ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะเนาะ งานก็มีตลอดไม่ขาดมือนะคะช่วงนี้พี่อาจก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ต้องทำนะคะนะ อะพอเรากลัดเสร็จแล้วนะคะเออพอเราตัดนะคะตัดเสร็จเนาะเล็มเสร็จแล้วเราก็คลิปเลยนะคะนะ คลิปห่างๆนะคะรอบคอเลยเนาะ คลิปห่างๆรอบคอนะขอบคุณนะคะขอบคุณอ่า แบ็คแบ็คแบ็คน้อย <laughs> แบ็คน้อยนะคะนะแบ็คทำน้อยนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องมดด้วยเนาะ น้องออนด้วยนะคะคุณเจ้าคุณด้วยเนาะน้องสุภาด้วยนะคะแล้วก็ คุณเงาะด้วยนะคะ คุณเงาะปลานะคะนะขอบคุณทุกบ้านเนาะทุกร่างเลยนะคะ กลับให้รอบเลยนะคลิปให้รอบเลยนะคะ ถ้าเราไม่คลิปเนี่ยเวลาเรากลับคอเสื้อออกมาเนาะมันก็จะตึงนะไม่สวยนะคะนะ อ่าคลิปแล้วนะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับอ่า คอเสื้อเนาะหลังจากที่เราเข้านะคะขอบคุณสามสิบห้าล้านกำลังใจนะคะสิบสองเลิฟเนาะสวัสดีเจ้าพี่เหนือนะพี่เหนือก็สวัสดีจ้าพี่เหนือไม่ว่างเลยนะคุณง้อนะคะขอบคุณคุณง้อนะคะขอบคุณพี่เหนือตัวนะเจ้าที่แวะมาให้กำลังใจเดี๋ยวใส่ประแจพี่เหนือเอาไหมเอาประแจก็ เอาประแจหรือเปล่าหลังจากนั้นนะคะเราก็ดึงเอาได้เนาที่เนาเนานี่ออกเลยเนาะ เนานี่ออกเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินกดนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้าคุณด้วยนะคะคุณเจ้าคุณด้วยเนาะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ